สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมเมนต์อาเซียน คนเวียดนามแปลกใจกันยกใหญ่ เมื่อเห็นคนไทยเอารถหรูมาขนผักผลไม้ ก็มีข่าวช่องหนึ่งของเวียดนามนะคะ ได้นำเสนอข่าวว่าความแตกต่างและรสนิยมของคนไทยและคนเวียดนามมันต่างกัน โดยนักข่าวก็ได้นำเสนอข่าวบอกว่าที่ไทยคือตลาดรถปิกอัพขนาดใหญ่กว่าออสเตรเลียและอเมริกาเสียอีก โดยยอดขายรถกระบะในไทยปีที่แล้วจะอยู่ที่ 127,000 กว่าคัน อันนี้คือ Isuzu D-Max นะคะ ส่วน Toyota จะอยู่ที่ 114,000 กว่าคัน คิดดูแล้วยอดขายรถปิกอัพของไทยสูงกว่าที่เวียดนามโดยเฉลี่ย 855 เท่าเลยทีเดียว ซึ่งรถปิกอัพในไทย พวกเขาจะใช้ขนของอย่างขนผักผลไม้เป็นต้น และสามารถบรรทุกของหนักได้อีกด้วย อย่างอิฐหินปูนทรายเหล็กขนได้หมด ซึ่งมันแข็งแกร่งมากๆ และอีกอย่างในไทย เขาผลิตรถปิกอัพแทบจะทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max Toyota Ford Mitsubishi Nissan และเป็นฐานรถเพื่อส่งออกตลาดโลก โดยรสนิยมในการที่เลือกใช้รถมันต่างจากเวียดนามเป็นอย่างมาก โดยที่รถปิกอัพในไทยทำหน้าที่ได้หลากหลายมาก ทั้งเป็นรถครอบครัว ทั้งใช้ขนส่งพืชผักทางการเกษตร และสิ่งปลูกสร้างก็ขนได้ ส่วนที่เวียดนามนั้นการเลือกใช้รถมันต่างจากไทยอย่างเช่น รถปิกอัพที่เวียดนามจะมองว่ารถปิกอัพเป็นคนรวย และเหมาะสำหรับคนมีฐานะ สามารถใช้ขับไปแค่ท่องเที่ยวเท่านั้น แต่แอดก็แปลกใจนะคะ ถ้าที่เวียดนามมองว่ารถปิกอัพใช้แค่ขับท่องเที่ยว แล้วที่เวียดนามเขาใช้อะไรในการขนส่งพืชผักผลไม้ล่ะ แอดก็หาคำตอบมาให้นะคะ โดยคนเวียดนามนะคะ จะใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือมอเตอร์ไซค์พ่วง3ล้อ เพื่อขนพืชผักทางการเกษตรไปขาย แบบที่เห็นนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นคนเวียดนามกันดูค่ะ ว่าคนเวียดนามจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คนแรกก็บอกว่ารถปิกอัพในไทยน่ะ เขาเอาไว้ใช้สำหรับขนของพืชผักผลไม้เพื่อนำไปขาย แต่ที่เวียดนามรถปิกอัพมีไว้ขับโชว์และไว้จีบสาวเท่านั้น คนต่อมาค่ะ เกษตรกรของไทยไม่ใช่คนจนนะ เกษตรกรไทยซื้อรถปิกอัพเพื่อเอาไว้ใช้ในไร่นาและขนการผลิต ต่างจากเวียดนามคนที่ซื้อรถปิกอัพได้คือคนรวย และไม่ได้ซื้อมาเพื่อขนของนะ ซื้อมาเพื่อเอาไว้อวดโชว์และเอาไว้เที่ยวเท่านั้น คนต่อมาค่ะบอกว่าคนไทยน่ะเขาใช้รถกันยาวนานเป็น 20-30 ปีเลยแหละ และคนไทยเขาไม่ชอบอวดรถกันหรอก คนต่อมานะคะบอกว่าฉันเคยใช้รถเกาหลีมา2 คันแล้ว และพบว่ามันดีมากเลย แต่พอฉันเปลี่ยนมาใช้รถญี่ปุ่น แล้วพบว่ารถญี่ปุ่นดีกว่ามากเลย ต่อไปฉันคงใช้รถญี่ปุ่นแทนรถเกาหลีแล้วแหละ คนต่อมาบอกว่ารถกระบะในไทยเขาขายให้เกษตรกรและขนส่ง ส่วนเวียดนามรถปิกอัพคือของเล่นคนรวย เอาไว้ใช้แค่ท่องเที่ยว ไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์อะไร ก็อย่างว่าละนะ คนรวยเขาจะทำอะไรก็ได้ ไม่เหมือนพวกเรา มีแต่รถมอเตอร์ไซค์เก่าๆ แถมพ่วงข้างขนผักไปขายอีก โดยคนต่อมานะคะก็ได้บอกว่า ถ้าจะให้พูดนะ ในอาเซียนน่ะ ไม่มีประเทศไหน นิยมใช้รถเกาหลีกันหรอก มีแต่เวียดนามนี่แหละ ที่เป็นลูกค้าของเกาหลี ส่วนประเทศอื่นเขาหันไปใช้รถญี่ปุ่นกันหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นต่างๆของชาวเน็ตกันบ้างค่ะ ว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาดูความเห็นของคนแรกกันเลยนะคะ ก็ได้บอกว่าเวียดนามเดินผิดทางจริงๆ ดันไม่สนับสนุนปิกอัพให้เกษตรกร ขนมอไซค์ก็มีข้อจำกัดเยอะ จำนวนน้ำหนักกลายเป็นรถหรูใช้ผิดประเภทซะงั้น คนต่อมานะคะก็บอกว่าสะดวกขนของได้เยอะ ใช้งานได้หลายรูปแบบ สามารถหาร้านซ่อมข้างนอกได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์ ช่างไทยมีความชำนาญ รถกระบะบางรุ่นก็ผลิตในไทย และส่งออกไปขายทั่วโลก ทำให้ในไทยมีอะไรเยอะ ราคาไม่แพง และใส่ทดแทนกันได้ ถ้าสั่งจากนอกจะแพง คนต่อมานะคะก็ได้บอกว่ามันต่างกันในหลายด้าน รถญี่ปุ่น แต่มีโรงงานผลิตในไทย ราคาจึงจับต้องได้ ซื้อผ่อนได้ยาวๆ บริการหลังการขายดี เสียส่งซ่อมอะไรมีครบ รถเกาหลีที่เคยเข้ามาตั้งโชว์รูมขาย หลังจากซื้อไปแล้วบริการหลังการขายไม่ดี เสียส่งซ่อมต้องรออะไรนาน เปิดตัวใหม่ๆก็มียอดขายดี พอนานไป ชื่อเสียงของการบริการหลังการขายเป็นลบ รออะไรนานกว่าจะได้กลับมาขับ รถญี่ปุ่นกินขาด แถมออกรุ่นใหม่ทุกปี สุดท้ายรถเกาหลีทำยอดขายน้อยมาก ไม่คุ้มกับการลงทุน เลิกส่งรถมาขายที่ไทยราว 20 ปีมาแล้ว คนต่อมานะคะก็ได้บอกว่า ผมว่ารถกระบะคอกบ้านเราที่แบกกัน 4-5 ตัน ก็ดูอันตรายมากพอแล้วนะ เจอมอไซค์ต่อพ่วงขนของของเวียดนาม ดูทรมานสังขารรถหนักกว่าไทยเราอีก โดยบางคนนะคะก็บอกว่ารถปิกอัพกับรถกระบะถูกทำขึ้นมาเพื่อขนของได้หลากหลายนะ ไม่แปลกที่บางคนใช้เป็นรถยนต์ส่วนตัวนะ และขนกล่องขนผักในปริมาณเยอะๆ คุ้มทุนการขนส่งพืชผักผลไม้ไปที่ตลาดไทยกันเยอะนะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปดูกลุ่มบุคคลที่การเกษตรและขนส่งด้วยตนเองดูเอานะ บางคนนะคะก็บอกว่ารถมีไว้ใช้และต้องใช้ให้คุ้มกับเงินที่ลงทุนด้วย รถมีไว้อวดฐานะก็ใช่ในส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือรถต้องตอบโจทย์การใช้งานอย่างคุ้มค่า และอเนกประสงค์ให้มากที่สุดเท่าที่เจ้าของรถต้องการด้วย ยิ่งใช้แล้วทำเงินได้ยิ่งคุ้มค่า คนต่อมานะคะก็บอกว่า นี่ถ้าคนเวียดนามได้เห็นรถกระบะของเจ้าของสวนทุเรียนเมืองจันทร์จะยิ่งหนาวสะท้านทรวงยิ่งกว่านี้ เพราะเป็นกระบะยี่ห้อเบนซ์คันละ 4-5 ล้านเอง แบบนี้ต่างหากถึงจะหรู คนต่อมานะคะก็ได้บอกว่าต้องไปดูระบบซื้อรถของเวียดนามนะครับ ส่วนใหญ่ต้องซื้อเงินสดนะ ระบบเครดิตแบบผ่อนเหมือนบ้านเรายังไม่แข็งมาก ดังนั้นไม่ใช่ใครก็จะซื้อรถได้ ต้องมีเงินสด เงินดาวน์สูงๆ มีเงินเดือนประจำเพียงพอ และมีความจำเป็นมากพอถึงจะซื้อได้ โดยบางคนค่ะก็ได้บอกว่า รถเกาหลีในไทยที่พอจะเห็นอยู่ ก็มีแต่รถตู้ละมั้ง ส่วนรถเก๋งแทบจะไม่เห็นเลย เมื่อ 20 กว่าปีที่ผ่านมา ก็มีรถเก๋งของเกาหลีมาทำตลาดอยู่นะ แต่คุณภาพสู้รถญี่ปุ่นไม่ได้ โดยบางคนนะคะก็ได้บอกว่า เขามองกันแต่มุมดีๆนะ อีกด้านคือคนไทยเป็นหนี้กันเยอะมากจากค่านิยม วัยรุ่นสร้างตัวที่ทำให้เป็นหนี้เสียเยอะมาก คนต่อมานะคะก็บอกว่า คนรวยมีที่ทำกิน มีสวน มีของให้ขนไปขายไปส่ง คนฐานะปานกลางขับรถเก๋งเพราะไม่มีอะไรให้ขน นอกจากเอาตัวเองไปทำงานนอกบ้าน คนรวยๆก็รถหรูไปเลยจ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาของ EP นี้ ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ